พุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาต่อสมเด็จพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะได้มาร่วมงานประเพณีของวัดพระโคะ
ของ ของผีเล่เลย ลืมชื่อไปแล้ว นะ นู่นนู่นได้ผีลุงเก็ตงานได้นะยู่นามได้แล้ว
ซึ่งในปีนี้ค่ะกำหนดจัดขึ้นในวันที่สามและวันที่สี่ของเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมาก อ่า ขอบคุณไฟโลงเรียงน้ำชา
สำหรับงานประเพณีนะคะเป็นพิธีทอดผ้าป่าปิดทองหลวงปู่ทวดและห่มผ้าพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นงานประจำปีที่กำหนดจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีแรกเดือนยี่ของทุกปีค่ะซึ่งในปีนี้ได้รับเกียรติจากพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีสำหรับรายได้จากการทอดผ้าป่าจะนำไปสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังที่สิบแปดของวัดพระโคะค่ะ เมื่อวานนี้ได้มีกิจกรรมปิดทองหลวงปู่ทวดสมโภชผ้าป่าและการแสดงหนังตะลุงส่วนวันนี้ซึ่งเป็นวันที่สองของการจัดงานกำหนดให้มีพิธีห่มผ้าพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์อายุกว่าห้าร้อยปีค่ะและมีพิธีทอดผ้าป่า
นะครับเสร็จสิ้นตอนที่ แม่ทัพภาคที่สี่การสร้างอาคารปฏิบัติธรรม นะครับ เป็นอา
วัดพระโคะก็เป็นวัดที่หลวงปู่ทวดท่านได้มาประจำที่นี่แล้วก็ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีความศรัทธาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เนื่องจากว่าชาวใต้เราเนี่ยเวลาเขาจะบอกให้ลูกหลานทำบุญเนี่ยเขาก็จะเอ่ยชื่อหลวงปู่ทวดเป็นอันดับแรกๆ เพราะฉะนั้นหนูก็เหมือนกันพ่อของหนูก็เอ่ยชื่อหลวงปู่ทวดให้หนูได้ยินแต่แรกๆ เพราะฉะนั้นเราเห็นความดีของท่านที่ท่านทำมากับพระพุทธศาสนาค่ะเราก็เลยมีความศรัทธาที่วัดพระโคะเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ท่านสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเรามาที่นี่ทุกสิ่งอย่างที่เราดำเนินชีวิตเราก็ต้องสำเร็จเหมือนกัน มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนชาวใต้หรือทุกทุกถิ่นที่เขามามาที่นี่ค่ะเพื่อจะมาไหว้เพื่อจะมาบูชาหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทุกๆคนแล้วก็มีแรงให้เราได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ระลึกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดซึ่งตามตำนานบันทึกว่าท่านมีคุณาประคุณ จำนวนมากและมหาศาลต่อวัดพระโคะและก็ชุมชนค่ะ รวมทั้งสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้เห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และช่วยกันทำนุบำรุงศาสนา ตลอดจนประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของอำเภอสทิงพระให้เป็นที่รู้จัก
สมัยก่อนเนี่ยมีการทอดผ้าป่าอย่างเดียวแต่พออาตมามาอยู่ที่นี่ในปีสี่สี่ก็ดำริกับคณะกรรมการหรือญาติโยมชาวบ้านพระโคแห่งนี้ว่าน่าจะมีการแห่ผ้าห่มพระธาตุเพื่อเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธเพราะเราถือว่าชาวพุทธมีความศรัทธามีความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธและคุณพระธรรมตลอดถึงคุณพระสงฆ์และมีความศรัทธามีความเลื่อมใส ต่อบารมีขององค์สมเด็จเจ้าพระโคหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้น ก็เลยได้ทำมาตั้งแต่ปีสี่สี่จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ญาติโยมก็มากันมากมายมาร่วมก็เรียกมาสร้างบุญสร้างกุศล และก็มาระลึกถึงคุณงามความดีมาเชิดชู ของพระพุทธศาสนาคือประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธของเรา ที่มีการห่มผ้าพระธาตุเพื่อนอบน้อมบูชาต่อคุณพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์การทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อจะนำปัจจัย ในการที่ทางวัดได้สร้างอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติหนึ่งหลัง ประมาณสามชั้นใช้งบประมาณ ยี่สิบห้าล้าน ตอนนี้ทางวัดก็ลงไปแล้วประมาณห้าล้านก็ยังขาดอีกประมาณยี่สิบล้านในการที่เราศาลาอาคารหลังนี้จะเสร็จแล้วเสร็จก็อยู่ที่ญาติโยมได้ช่วยกันคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทวดก็ร่วมกันบริจาคคนละบาทคนละบาทก็แล้วแต่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเข้าบัญชีของทางวัดคือธนาคารกรุงไทยสาขาสทิงพระเลขที่ เก้า สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หก แปดก็ญาติโยมร่วมบริจาคได้ผ่านธนาคารของทางวัดบัญชีวัดพระโค ก็ขอให้ญาติโยมหมั่นรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาจิตแล้วเราทุกคนมีความสุขทั้งกายวาจาใจ สิ่งอันใดที่ญาติโยมได้ประกอบคุณงามความดีแล้วก็ขอให้ญาติโยมพบแต่ความสำเร็จและพรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ถือว่างานนี้เป็นงานบุญประเพณีที่สำคัญอันดีงามจากรุ่นสู่รุ่นที่จะสืบทอดกันอย่างยาวนานค่ะ